เอาภาพปีที่แล้วมาให้เพื่อนๆดู หน้าเหี่ยวแห้งแล้วก็รอยฝ้าชัดมากนะคะ ปี 2022 ปีนี้ปี 2023 เนาะ แล้วก็ถ่ายวันนี้เลยนะคะ ปีที่แล้วแต่งหน้าก็ไม่ติดนะคะ ปีนี้หน้าฉ่ำขึ้น หน้าดีขึ้น ไม่ได้ทำอะไรมากนะคะ แค่เวลาใช้ครีมบำรุงที่เราใช้ทั่วไปอ่ะ ให้เวลานวดเขามากขึ้น แล้วก็ทาซ้ำนะคะ ปกติเราทาครั้งเดียวแล้วเราก็ไปเลยใช่ไหมเราก็ทาซ้ำมากขึ้นนะคะ อันเนี้ยใช้น้ำมันมะพร้าว เซรั่มน้ำมันมะพร้าวของพินนารานะคะ ที่จะใช้เป็นหลักในทุกๆวันนะคะ ถ้าเราก็เผื่อเวลานวดเขานิดนึงนะคะ ถ้าใช้กัวซาหรือให้เวลานวดนานหน่อยก็อาทิตย์หนึ่ง 2-3 วันแบบนี้ก็ได้นะคะ หรืออาทิตย์ละ 2 วันตามที่เราว่างเนาะ แต่เราจะต้องทาจนฉ่ำๆนะคะ ฉ่ำทา1รอบแล้วก็นวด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 นะคะ แล้วก็ทาอีก1รอบนะคะ 2 รอบเป็นอย่างน้อย จะทำให้หน้าเราฉ่ำขึ้นใช้ แล้วก็ใช้ตัวบำรุงตัวอื่น เช่นความเข้มข้นสูงนะคะ เช่นนีเวียอย่างเงี้ย หรือตัวความเข้มข้นสูงเนี่ยใช้เพิ่มมาอาทิตย์ละครั้งก็ได้ ถ้าเรารู้สึกเหนอะหนะนะคะ ให้เราใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดออกหลังจากนวดแล้ว ถ้าไม่มีนีเวียก็ใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวดั้งเดิมได้นะคะ แล้วก็เราว่างก็ให้กัวซาเพิ่มนะคะ อาทิตย์ละ2ครั้งได้เลยนะคะ หน้าเราก็จะชุ่มขึ้น แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่แหม่มจะเสริมมาบ้างนะ ไม่ได้ทำทุกอาทิตย์นะ ใช้ผงข้าวเนาะ แช่น้ำร้อน ผงข้าวหอมมะลิ ผงข้าวสารบ้านเราเนี่ยนะคะ แช่น้ำร้อนนะคะ ถ้าเราใช้เป็นข้าวเลยอ่ะ มันไม่ค่อยละลาย แหม่มก็เลยบดเนาะ บดให้ละเอียดแล้วทำเป็นผงข้าวมันใช้ง่ายขึ้น หรือเราจะไปต้มก็ได้นะคะ เอามาพอกหน้า พอกทิ้งไว้สักประมาณ 10 นาที 15 นาทีแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าไม่มีเวลาก็ใช้ตัวพอกหน้านะคะ ตัวพอกหน้าที่อย่างในตัวอย่างเนี่ย เดี๋ยวทุกอย่างเนี่ยจะวางลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะคะ ที่ตะกร้าสินค้าลองไปกดดูกันได้เลย บอกเลยเลยว่ามันดีขึ้น มันดีขึ้นนะคะ ยิ้มแล้วตีนกาก็หายไป รอยฝ้ารอยกระอะไรก็จางลงนะคะ หน้าฉ่ำขึ้น รูขุมขนกระชับขึ้นค่ะ